ซอยเอไลน์ อ่ะ ติดจานโอเคดี ฮึบฮึบ เอาไปในเฮ็ดเองเด้อบาดนี้เด้อ บอกตัวอย่างแล้วโอ้มันคือเป็นจังซี่ล่ะเจ้านาย สั่นโพด
ว่าตาฝนว่าได้ว่าไง
อืมสั่นโพด ฮึบ
เราอยู่สายสุรินทร์
ศรีสะเกษ
อยู่อยู่เพื่อใด
เพื่อไปบึง เคยไปบ่
ว่าไปแค่ศรีรัตนะ อำเภอศรีรัตนะ
คนทางใดล่ะเจ้า
ผมบอก
ครับ
ผมอยู่เกืองตัวไง
ทางไหน
สุโขทัยขอนแก่น
อืม ไปขอนแก่นเลยติ มั่นใจบ่ว่าหัวมันใส่ได้
หัวเท่าไหร่น่ะไง
มีหัวจานนี่ล่ะ
ฮะ
หัวจานนี่มั่นใจบ่
บ่หัวนั่นเท่าไหร่น่ะ
หัวบ่
ครับ
หัวเจ็ดร้อย
บรรพตทีวีเซลล์
ใช่เจ้าบ่ตกไปเนาะ
ฮะ
ใช่เจ้าบ่ขึ้นมาตกไปว่ะ
ผมก็ขึ้นไปได้ไปติดผ้าใบกันเนี่ย
<laughs> บอก มันเจ้า
เจ้ามา
เจ้าคือบ่โดนแจ็คพอตคือผม
เหยียบ ปวด เหมือนนะผมขึ้นไปสองคนได้น่ะ
อืม
ไปใส่ผ้าใบกัน ไงขึ้นปุ๊บ ปวดเลยเลย
อืมเจ้าเอาเครื่องจูนให้ผมเน่อยู่หน้ารถสนะ <laughs> โอ้ยไปลึกมือให้แน่ได้อมือนี้เด้อ เนี่ยเปิดประตูนี่ก็แม่นแล้ว นั่นละสีดำๆเนี่ยมังเกะนั่นน่ะเดี๋ยวแน่ไปก็เห็น
ฮะ
แมนครับผม
โอ้พนักงาน
ครับผมเจ๋วเลย ขอบคุณครับสมบูรณ์แบบเลยบ่านี้ ไอ
เมื่อวานยังกลุ่มอยู่เลย
เบิ่งตัวอย่างผมเด้อต่อไปนี่เฮ็ดเองได้เลยเด้อ ทรายแล้วก็ก้มเงย ทรายไม่ถึงตัวนี้นี่ทรายแล้วก็ก้มเงยก็ได้แล้ว
อ๋อ
อืมจูนง่ายๆ เดี๋ยวสิไปบอกแม่ทีวีอีก สร้างมันมีน้อยเลยได้ซุมื้อนี่ เห็นบ่เขาปิดกันเบิดแล้ว บัดนี้ลูกค้าต้องเฮ็ดเอง <laughs> บัดนี้ ตะกี้รถแล่นลืมลืมลืมแม่นบ่
แม่นบันพุดนี่แล่น ซ้ายแล่นขวาดิ
เออ ซุมื้อหารถแล่นจักคันบ่มี อึบ
มันพุด ไปกัน ไปโหลดของเจ้าไว้อยู่ ในไล่น่ะนะ
อ
ไปืนั่งหาอยู่เมื่อเช้านี่
ม บ่ต้องไลน์ไปที่อัน YouTube เลยบ่บ่ได้เล่น YouTube บ่
เล่นอยู่แต่ว่าไปบ่ได้เบิ่งนั่นนะ
เออบัดนี้อยู่ในหันแล้วมีวิธีการจูนเบิด
เด้
สองร้อยกว่าคลิป
เข้าไปในบรรพตแบบนี้
อ่าบรรพตทีวีเซลก็ขึ้นเลย มีพาลูกค้าขึ้นบนหลังคาตัว
นะ
พาลูกค้าขึ้นบนหลังคาตัว
<laughs>
เขาติดเองบ่ได้ เอิ้นสร้างยากมานี่บักลามามา
ออกไปที่วันนี้
เออวันนี้ ทรายและก้มเงย
เนี่ยสร้าง
หืม
เสียบใส่นี่เลยนี่โทรทัศน์อยู่นี่
แม่นบ่ โอเคเดี๋ยวผมจูนให้ได้ซะก่อน ทรายและก้มเงย ทรายและก้มเงย อืม ไม่ขันหัวจะบ่เสียนะ อืม ชึบชึบชึบ โอ้บ่เสียตัวนี่
หัวข่อยเด้อ
<laughs> หัวบ่เสีย หัวบ่เสียกระพานตัว
มันมีแต่ฝามันกรอบซื่อๆนะยาย
แม่น
ไปอนุรักษ์คือคือหยัง
ใส่ไปทางไหนอีก
เรื่องบอกว่า
นะ
แล้วเราเรื่องบอกว่า
โอ้ บ่ได้กินเอาโลด สายแล้วก้มเงยสายแล้วก้มเงยเด้อ ถึงบ่สายนี่
ถึงครับถึง ใกล้ๆนึง
จบขบวนการ โทรทัศน์นี่เปิดได้เนาะเปิดเป็นนั่นบ่
ครับ
อ๋อโอเค
ขั้นตอนนี้ได้กันเสียบ เอา
เวลาเฮาจูนให้ไปกด info อันที่รีโมทกล่อง มันสิมีปุ่ม info ที่รีโมทกล่องเฮาก็จูนเอาคุณภาพสัญญาณให้ขึ้น พอเฮาสายแล้วก้มเงยสายก้มเงยปุ๊บมันสิขึ้นในคุณภาพสัญญาณ ทีวีสิแทนเครื่องจูนของผม กด info ปุ๊บเอาคุณภาพสัญญาณให้ขึ้นก็ได้แล้ว นะนั่นคือหลักการ เฮิบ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  ใส่เงี้ยทั้งใดครับ
นี่เด้ ไฟไฟ
ที่สิเข้าได้ มั่นใจนะ
เกิดไฟหัวเหรอ
หัวเลย
เอาให้พวกแย่ๆนี่
<laughs> เดี๋ยวจะไปใส่หัวเอาไปก่อน บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
พวกบ่มีบ่แย่ๆ
บ่ได้เด้อ เต็มเลย
แม่นบอก
แม่น
เอาใส่นี่ก็ได้สิเนี่ย
นี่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  เขามีมองให้ต่อนี่
บ่นั่นบ่บ่บ่ได้ใส่
อืมข้ามสายนี้เข้าไปข้างในมันแม่นบ่ เดี๋ยวผมต่อตรงมองนี่มันก็ไปข้างในแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่บ่
มีบ่
บ่ได้ใส่โดนแล้ว นั่นมันใส่ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวเขาจำมองนี่เลย แล้วมันแล่นไปใส่เส้นนี้ เส้นนี้มันแล่นไปใส่สนะ
เขาบ่ได้ใส่นะครับ
แล้วมันแล่นไปใส่เส้นนี้ เส้นนี้แล่นไปทางไหน
มีกองอยู่ข้างใน
บ่ นี่นี่ดึงออกมาได้บ่นี่
มันบ่เห็นเด้
โอ้ อ้าว บ่บ่ไปแล้วจะต้องดึงน้ำ เอาของผมก็ได้ ได้แล้วบ่ มันคือหน่อยแท้
ว่างัดสายเก่าออกนะ
อืม บ่อย่าดึงหลายเด้ทางนี้มันสิตึงอ่ะไปอีกไปอีก ไปอีกได้อยู่ พอแล้วบ่ พอแล้วติ พอแล้วบ่ พอแล้วพอแล้ว
อยู่กับช่างกลัวอะไร
อ่ะ จบขบวนการ จูนจานก้มเงยแล้วก็สายก้มเงยแล้วก็สาย จูนง่าย
ไง
ๆครับจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับ